<laughs> มาแล้วพี่น้องมาแล้ว หืม เอาตั้งได้ เสือฮ้องไห้ เกือกตมพี่น้อง มาผมเอาสวัสดีพี่น้องกัน สวัสดีครับ พ่อก็เบาตั้งกินแซ่บแล้วพี่น้องไม่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างมันนี้มั้ย เบาตั้งได้ครับผม เสือหั่นเป็นเตาพี่น้อง เกือกตมเลยมา หืมเขาพี่น้อง หืมเขาจนสั้น ของหวาน พันแท่นา เสือไม่แกนแกน จะได้แต่ไม่มีลูกโดดเพื่อน แบบ ไม่ได้กินอยู่ปากกล้วย แดกกับซ่อง พี่น้องเสือแกนแกนนั่น เสียงหย่ำไหม บวกกับพันแท่หน้าแบบ นำว่าขาดดอกพี่น้องแต่ว่าแซ่บ อืม อืม ผมอำลำ ของแสบอยู่ที่คนมักเนาะพี่น้อง
หนึ่งนาที
จัดเสือมาแบบเน้นๆเลยพี่น้องเลย ลากินยุ่นมั้ง ไปครัวบ่
หัว
ติดของหวานมั้ง ตอนนี้เหนียวตึ๊บเลยพี่น้อง มา คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องคำสุดท้าย แม่บ้านผมว่าไว้สักขวมนะครับ ลืมแล้วแก่ข้าวมองครับ บอก โอเค อิ่มแล้วพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ทำนี้ว่าครับผมของลาไปก่อน สวัสดีครับ